สวัสดีครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของระบบลิเวอร์พูลยุคอาร์เน่อ สล็อตปีที่ 2 ครับทำไมถึงยังไม่ work ครับมีตัวเลขสถิติที่ออกมาด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่มันเป็นแบบนี้เป็นที่ระบบหรือเป็นที่นักเตะรายบุคคลนะครับแล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสะดุดติดต่อกัน 3 เกมติดคือแพ้ 3 เกมรวดนั่นเองนะครับซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชงตัวนี้ ช่วงนี้เองแฟนหงหลายคนมีอาการเครียดนอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยใครที่ต้องการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ไปปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้และใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับโอเค มาพูดถึงหัวเรื่องในคลิปนี้ดีกว่าระบบ อาร์เน่อ สล็อต ไม่ work ตัวเลขบ่งบอกชัดเป็นที่อะไรครับ คือใน ฤดูกาลนี้ครับอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยต้องการจะสร้างระบบใหม่ของลิเวอร์พูลครับ อย่างฤดูกาลก่อนครับเป็นปีแรกที่อาร์เน่อ สล็อตเข้ามาแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยแบบสิ้นเชิงครับยังมีกลิ่นอายของ Gegenpressing อยู่บ้างนะแล้วเวลาในการโต้กลับเนี่ยก็จะมีการ transition ที่รวดเร็วแต่จะลดเรื่องของความเร็วลงครับจะเน้นเรื่องของความแน่นอนมากขึ้น เน้นเรื่องของการครองบอลนะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ ขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ ทั้งระบบเลยอันนี้ต้องเรียกทั้งระบบ ด้วยความที่นักเตะหลายๆคนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปครับในชุดตัวจริงแบ็กซ้ายแบ็กขวา กองหน้า แล้วก็มีหมายเลข10เพิ่มขึ้นมา อาร์เน่อ สล็อตเอง ในช่วงซัมเมอร์มีการปรับเปลี่ยนทั้งระบบเลยครับจากเกมรุกที่รวดเร็วแบบครอปมาเน้นการครองบอลเล่นแบบตรงกลางมากขึ้นพร้อมที่จะเจาะตรงกลางซึ่ง key man ที่เขาเอามาอย่างฟลอเรนเวียสเนี่ย ยังไม่สามารถจะปรับตัวได้นะครับการย้ายประเทศการเปลี่ยนภาษาระบบใหม่เนี่ยมันทำให้ตัวเวียสเองต้องเจออุปสรรคครับ เวียสแน่นอนแหละว่าถึงแม้เขาจะมีประสบการณ์กับการเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่พอมาที่นี่แล้ว การที่เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆมันไม่สามารถที่จะคลิกได้โดยทันทีครับ แรงกดดันจากราคาแพงมันก็มีส่วนเช่นเดียวกันในเรื่องของจิตวิทยาครับ ทั้งอีซักเวียสเอกริเก้เนี่ยทำให้อาร์เน่อ สล็อต ต้องคิดเยอะในการจัดทีมหากใครไม่ได้ลงสนามบ่อยๆแล้วเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่คนคนนั้นเนี่ยจะถูกสื่อหยิบยกขึ้นมาว่าเฮ้ยค่าตัวขนาดนี้ทำไมคุณถึง ไม่คลิกสักที อีกจุดหนึ่งที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วก็คือการขาดหายไปของเทรนต์อาร์โน การที่มีบอลแนวลึกจากเทรนต์ที่เป็นบอลที่แบบไม่สามารถที่จะคาดคิดได้เลยออกจากเท้าเขาเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูล สามารถ ที่จะมีเกมรุกที่มัน แปลกใหม่มากขึ้นแต่พอมาปีนี้ พอไม่มีเทรนต์แล้วกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลขาดตรงจุดนี้ไปเอาโดมินิกโซโบสไลมาเล่นแต่โซโบสไลยังไม่มีไหวพริบหรือว่าการผ่านบอลที่จินตนาการเท่าเทรนต์อันนี้ต้องยอมรับในจุดนี้ถึงแม้ว่าโซโบสไลเองจะมีส่วนร่วมในเกมรับเยอะก็ตามแต่พอในเกมบุกเนี่ยเทรนต์ พอไม่มีเขาแล้ว ไม่สามารถจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างความอันตรายได้มากขึ้น การเปลี่ยนจาก gegenpressing มาสู่ control เนี่ยมัน ค่อนข้างจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ และบทบาทของ VS กับลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย หลังๆมาเราจะเห็นว่าอาร์เน่อ สล็อตเขาจะไม่รีบใช้ VS และจะมีการ drop แล้วเอาโซโบ กลับมาเป็นหมายเลข10แต่ทีนี้ในเรื่องของการขึ้นเกมอย่างที่เรียนไปลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเริ่มเป็นปัญหา VS เนี่ยตำแหน่งเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาเหมือนจะ ดึงตัวประกบเพื่อให้หมายเลข9เนี่ยถ่างออกมา VS เขาจะวิ่งพลาดมากเลยนะเขาจะวิ่งแบบไม่มีบอลเยอะมากเพื่อดึงมาแต่เหมือนเพื่อนเนี่ยยังไม่กล้าผ่านบอลให้ VS เพราะอะไรเพราะกลัวว่า VS เนี่ยจะเสียบอลจะไม่เหมือนกับตอนอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเพื่อนจะกล้าแทงให้ VS แล้ว VS จะใช้ทักษะหรือใช้ไหวพริบของตัวเองเนี่ยพลิกสถานการณ์ได้แต่พอมาที่เนี่ยหลายๆครั้งเราจะเห็นว่า VS วิ่งแต่เพื่อน เหมือนไม่ได้แทงบอลให้เขาอ่ะ อันนี้เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมอันนี้ผมเท่าที่ผมมองนะ แล้วผมมองผมเห็นแบบนี้แล้วกันว่า VS วิ่งเยอะมากวิ่งแบบโดยไม่มีบอลจนกลายเป็นว่าบางทีเขาไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์เกมโดยที่ตัวเขาเนี่ยจะมีลูกผ่านบอลที่เป็นจุดเด่นของเขาได้เหมือนกัน แล้วในสถิติอ่ะมันว่าอะไรบ้าง คือระหว่างระบบกับนักเตะล่ะผมจะมองภาพรวมนะ อะไรคือปัญหา คือการสร้างระบบใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นผลโดยทันทีหรอกครับ โค้ชทุกคนต้องการเวลาในการปลูกฝังแนวคิดสร้างความเข้าใจแล้วก็ปรับจูนให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ากับระบบ แต่มันเมื่อมีความผิดพลาดแบบเดิมๆเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำต่อเนื่องต่อเนื่องคำถามที่ผุดขึ้นมาก็คือ ปัญหามันอยู่ที่ระบบหรืออยู่ที่นักเตะแล้วล่ะ คำถามนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับ คำถามที่ว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ทั้งสองอย่างเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงได้อย่างแบบแยกไม่ออกเลยแหละครับ มันไม่มีคำตอบตายตัว แต่สถิติ มันก็บ่งบอกถึงปัญหาพื้นฐานเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดเลยก็คืออะไร คือไม่ว่าคุณจะมองแนวทางของอาร์เน่อ สล็อตเป็นอย่างไรในฤดูกาลนี้เนี่ย แต่นักเตะของลิเวอร์พูลบางคนเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำในเรื่องของพื้นฐานฟุตบอล การ pressing ไม่พร้อมเพรียงกันเลยครับการส่งบอลขาดความแม่นยำ การตัดสินใจพลาดในจังหวะง่ายๆหรือแม้แต่การเสียบอลในพื้นที่อันตราย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันล้วนสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับแท็กติกเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของสมาธิ ความเข้าใจในเกมครับแล้วก็ความมุ่งมั่น นี่นะครับคือสิ่งพื้นฐานในการเล่นฟุตบอล เห็นเหมือนกันไหมครับ คือต่อให้คุณเนี่ยจะสร้างระบบมาแค่ไหนแต่นักเตะคุณเนี่ยโอ๊ยจ่ายบอลเสีย pressing ไม่พร้อมเพรียงกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จุดนี้ผมว่ามันก็เป็น ปัจจัยเหมือนกันนะที่ทำให้ลิเวอร์พูลผลงานมันยังไม่ ได้ชัดเจนได้แบบยอดเยี่ยม แล้วตัวเลขที่ออกมาคืออะไร ยกตัวอย่างผู้เล่นหนึ่งคนเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิป จะพยายามจะ มองอะไรบวกๆจากคักโปเหมือนกันในตอนนั้นที่บอกว่าคักโปเนี่ยเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลที่โหได้เรตติ้งจากการ วัดสถิติแต่ละเกมเนี่ยน้อยกว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์คนเดียว แต่ตอนนี้พอสถิติออกมา โคดี้ กักโปนะครับไม่ใช่คนเดียวที่ฟอร์มตกในเกมเจอกับเชลซี ลิเวอร์พูลกลายเป็น ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมแรกนะครับตั้งแต่ที่อาร์เซนอลฤดูกาล 2004-2005 เนี่ยที่เสียประตูชัยในช่วงทดเจ็บ 2 เกมติด ตัวเลขของคักโปคืออะไรครับในเกมนี้นะอันนี้พูดถึงคักโปก่อนมันคือความผิดพลาดส่วนบุคคล เขาถูกแย่งบอล3ครั้งครับ จ่ายบอลพลาด8ครั้งจากทั้งหมด36ครั้ง เปิดบอล3ครั้งไม่เข้าเป้าเลยครับ เลี้ยงบอลผ่านสำเร็จเพียงแค่2จาก3ครั้ง แม้เขาจะยิงประตูได้ก็จริงครับแต่ภาพรวมการเล่นแล้วเนี่ยมันกลับเป็น ไปด้วยความน่าผิดหวัง และที่น่ากังวลกว่านั้นคือรูปแบบเดิมๆที่เกิดขึ้นกับนักเตะทั้งทีมครับลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงของการแพ้ดวลต่อตัวต่อตัวแทบทุกจังหวะ กักโปนะครับ ชนะ การดวลตัวต่อตัว3จาก10ครั้งบนภาคพื้นนะครับฟลอเรนเวียส ชนะเพียง2จาก6ครั้ง ส่วนโมฮาเหม็ด ซาลาห์แล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์แพ้หมดเลยครับในการดวล เนี่ยครับ ปัจจัยพื้นฐานเลย ไอ้คำว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันคือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเคยพูดในซีซั่นที่แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า คุณต้องชนะการดวลกับคู่แข่งให้ได้เยอะๆครับ เหมือนตอนนัดเปิดฤดูกาลในเกมเจอกับอิปสวิชทาวน์ฤดูกาลที่แล้ว อาร์เน่อ สล็อตจบเกมเขาบอกว่าเขาถอดควอนซ่าออกเพราะว่าอะไรเพราะควอนซ่าแพ้การดวลเยอะครับเลยส่งอิบราฮิมาโกนาเต้ลงและทีนี้พอปรับเปลี่ยนผู้เล่นลิเวอร์พูลชนะการดวลมากขึ้นแล้วก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็เอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้ นี่คือสิ่งสำคัญใน บอลของอาร์เน่อ สล็อตคือการดวลนะครับหรือคำว่า duel เนี่ยแหละคุณต้องดวลและชนะคู่แข่งถึงคุณจะมีโอกาสที่จะได้ครองบอลหรือได้ทำเกมบุก เวลาที่นักเตะแพ้การดวลบ่อยๆนะครับแฟนบอลก็จะมักสรุปทันทีว่าเฮ้ยไม่สู้ไม่ทุ่มเท แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของใจเสมอไปหรอก บางครั้งมันเกี่ยวกับ มุมการปะทะอาการล้าก่อนเข้าสกัดหรือแม้แต่คุณภาพของคู่แข่งที่ต้องเจอในจังหวะนั้น ตัวอย่างเช่นคงไม่มีใครคาดหวังนะครับว่าฟลอเรน เวียสจะสามารถชนะการแย่งบอลกับมอยเซส ไกเซโด ได้มากกว่า แต่เมื่อรูปแบบการแพ้การดวลเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งทีมเลยเนี่ยไม่ใช่แค่นักเตะคนเดียว อย่างที่เรียนไปแพ้หมดเลยทั้งกองหลังกองกลางกองหน้า มันทำให้ระบบมันเสียหมดเลยครับนั่นคือสัญญาณเตือนที่ทำให้ คนเป็นโค้ช ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ย้อนกลับไปอาร์เน่อ สล็อตเคยย้ำว่าการดวลเนี่ยมันต้องชนะครับ และเรื่องนี้มันน่ากังวลเมื่อย้อนกลับไปดูว่าการชนะการดวลเนี่ยเคยเป็นหัวใจสำคัญของทีมอาร์เน่อ สล็อตมาก่อนแต่พอมาปีนี้แหละ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เลยครับ ย้อนไปในเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อซีซั่นก่อนนะครับ อาร์เน่อ สล็อตเขากล่าวถึงไรอัน กราเฟนแบร์กเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยประทับใจตั้งแต่เริ่มทำงานกับกราฟเนี่ย คือเขาวิ่งได้เยอะครับ และยังมีประสิทธิภาพเมื่อไปถึงจังหวะการดวลตัวต่อตัว วันนี้คุณเห็นทั้งเขาโดมินิก โซบอสไลอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์วิ่งกันไม่หยุดครับแม้บางครั้งจะมาช้าแต่พวกเขาก็ยังตามมาสกัดได้ทันสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ผมชอบในตัวกราฟครับและคือความเก่งโดยที่ไม่ต้องมีบอลเลย แม้คำพูดนี้จะพูดถึงกราเฟนแบร์กนะครับแต่อาร์เน่อ สล็อตก็ใช้หลักการเดียวกันกับทั้งทีมครับเหมือนอย่างที่เยอร์เกน คล็อปเคยปลูกฝังไว้ก่อนหน้าว่าฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเริ่มจากการชนะการดวล แล้วทำไมลิเวอร์พูลถึงพลาดซ้ำๆล่ะ คำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในโครงสร้าง ของเกมการแข่งขันครับ เมื่อทีมไม่สามารถควบคุมเกมได้การเพรสซิ่งหลวมการประสานงานระหว่างแนวรุกกับแดนกลางไม่ต่อเนื่องผลก็คือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องดวลในจังหวะที่เสียเปรียบครับ และในเมื่อมีโอกาสที่จะได้บอลแต่คุณกลับเสียบอลนั่นคือการที่คุณเสีย โอกาสที่คุณจะครองเกมเลยนะครับ ส่วนเรื่องพื้นฐานอื่นๆล่ะ การจ่ายบอลพลาด การจับบอลที่ พอจับบอลแรกแล้วหลุดเท้าหรือการ ตัดสินใจที่ผิดพลาดเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากนักเตะไม่คุ้นกับบทบาทใหม่ หรือยังไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมชุดใหม่ครับหรือขาดความมั่นใจ ปัจจัยทางจิตใจเนี่ยมันก็ยังคงหลอกหลอนอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเหมือนกันว่า เฟอร์จิล ฟานไดค์ ก็เคยออกมาพูดว่าอย่าลืมว่าการจากไปของโชต้าเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ สภาพจิตใจของทีมมากแค่ไหนครับ เรื่องนี้มันอาจจะวัดผลทางตัวเลขไม่ได้นะครับ ซึ่งความเศร้าก็ มันไม่สามารถจะวัดได้นะว่าใครเศร้าอะไรเท่าไหร่ แต่สิ่งสำคัญก็คือคำวิจารณ์ใดๆเนี่ยมันควรอยู่พื้นฐานของความเข้าใจครับไม่ใช่การโจมตีไปที่บุคคลเราต้องมองว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลชุดนี้ มันยังไม่จะสมบูรณ์แบบมากพอในการจะเล่นเป็นทีม อันนี้ผมพูดใช้แบบนี้เลยนะ ลิเวอร์พูลในวันนี้เนี่ยอาจจะดูหลงทางทั้งระบบ และจังหวะพื้นฐานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในแง่ของความเป็นจริงแล้วนะครับ มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท้าทายจิตใจมากกว่าทางแท็กติก และหากลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกลับมาชนะการดวลได้อีกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสนาม หรือกระทั่งหัวจิตหัวใจของตัวเอง พวกเขาก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นลิเวอร์พูลที่น่าเกรงขามเหมือนเดิม สรุปในตอนนี้เลยก็คือผมมองว่า สิ่งสำคัญเลยคือการดวลการ duel เนี่ยลิเวอร์พูลขาดตรงนี้ไปและการที่คุณจะชนะการ duel ได้เนี่ย คุณต้องมี เขาเรียกอะไรนะ มีจังหวะที่ดีที่จะเอาชนะคู่แข่ง แล้วทุกคนต้องช่วยกันครับไม่ใช่แค่คนเดียวจะเอาไปชนะคู่แข่งไม่ได้ทุกคนเพื่อนที่อยู่ทางซ้ายเพื่อนอยู่ด้านขวาเวลา pressing เวลาเข้าหานักเตะ ต้องไปพร้อมเพรียงครับรู้ว่าคนไหนต้องตามยังไงลูกที่เสียประตูให้กับเชลซีเนี่ย ลูกแรกที่มอยเซสไกเซโดเขาตะบันด้วยขวา นั่นคือการที่เชลซีเนี่ยเขา วางให้แม็กกาเนี่ยหลุดตำแหน่งครับ แล้วแดนกลางของลิเวอร์พูลหลุดหมดเลยนะครับทำให้ มอยเซสไกเซโดมีพื้นที่จะไปโทษฟานไดค์คนเดียวว่าเอ้ยมัวแต่ถอยไม่ได้เพราะมันมีผู้เล่นของเชลซีเขาก็วิ่งทำทางอยู่ มันต้อง รับผิดชอบร่วมกันนะผมใช้คำว่ารับผิดชอบด้วยกันจะไม่ใช้คำว่าโทษใครแล้วกันใช้ว่ารับผิดชอบด้วยกันคือ พื้นที่แดนกลางกับแดนหลังเนี่ย มัน ไม่ได้เอื้อต่อการป้องกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ก็กับสิ่งที่เกิดขึ้นใน ฤดูกาลนี้สำหรับลิเวอร์พูลนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วระบบของนาสล็อตเองอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นคลิปนั่นแหละ มันมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยครับทำให้นักเตะ ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจเกมมากขึ้น แล้วก็ หลายคนหมดความมั่นใจเหมือนกันอย่างมิลอสเคอร์เคสผมมองว่าเขาเป็นคนละคนกับตอนอยู่บอร์นมัธปีที่แล้วเลย เล่นแบบ จังหวะ overlap จังหวะ underlap ที่เคยเป็นจุดเด่นของเขาเขาเหมือนยังกักๆเหมือนยังคิดอะไรแล้วแบบพอคิดได้แล้วเหมือนไม่ไปตามที่ร่างกายไม่ไปตามที่หัวคิดอ่ะเขาอาจจะแบบมีการเกรงเฮ้ยวิ่งไปดีหรือเปล่าวิ่งไปจะหลุดตำแหน่งหรือเปล่าเพราะว่าการเล่นทีมใหญ่มากขึ้นคุณจะโดนที่จับจ้อง เมื่อคุณพลาดคุณจะโดนสื่อเล่นงานแล้วเคอร์เคสอาจจะคิดเยอะเกินไป commentator ต่างชาติเขาก็มองว่าเฮ้ยเคอร์เคสทำไมดูแบบ ไม่เหมือน คนที่ เล่นกับบอร์นมัธปีที่แล้วเลยผมก็มองแบบนั้นเช่นเดียวกัน ส่วนอย่างที่เจมี่คาร์ราเกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เล่นเหมือนบาสเกตบอล แล้วโอ้โหการทำอะไรเนี่ยคือเขาอ่ะ พูดมาหลังเกมเจอกับกาลาตาสลายอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วพอมาหลังเกมกับเชลซีเนี่ยคาร์ราเกอร์พูดอีกนะเดี๋ยวผมจะย้อน คำที่เจมี่คาร์ราเกอร์เขาพูดแล้วกัน พูดล่าสุดเลยนะว่า คาราเกอร์บอกว่าอะไร คาราเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าผมเคยตำหนิลิเวอร์พูลไปว่าพวกเขาเนี่ยมีสภาพเหมือนทีมบาสเกตบอลครับ และมันก็เป็นอีกครั้งที่เรื่องนั้นกลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้ง มันมีแต่การโยนไปโยนมาครับลิเวอร์พูลควรจะต้องคุมเกมให้ได้แบบหมดจดในแมตช์นี้เมื่อพิจารณาถึงว่าเชลซีเนี่ยมีการเปลี่ยนทีมหลายตำแหน่ง ประเด็นที่น่าห่วงมันไม่ใช่เรื่องของการแพ้นะครับ แต่มันเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ และมันมีสัญญาณที่น่าเป็นห่วงมาตั้งแต่วันแรกแล้วครับ ตอนเจอกับนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นรองอย่างชัดเจนในครึ่งหลังทั้งที่วันนั้นนิวคาสเซิลเหลือผู้เล่น 10 คน ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น ขณะที่วันที่เจอกับพาเลสนะครับ พาเลสเองมีจังหวะสร้างโอกาสการทำประตูสวยๆได้ถึง 7 ครั้งครับ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยครับ ทั้งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์เก่าแท้ๆ สัญญาณอันตรายน่ะมันมีมานานแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันไม่ได้ทำให้ผมเนี่ยประหลาดใจเลยครับ และผู้จัดการทีมจำเป็นต้องแก้ไขมันให้ได้ครับ คู่นี้ระหองระแหงกันอยู่นะครับ ระหว่างอาร์เน่อ สล็อตกับเจมี่คาราเกอร์ตั้งแต่นัดแรกแล้ว เพราะว่าตั้งแต่นัดแรกที่ เราเอาชนะบอร์นมัธมาได้ใช่ไหม คาราเกอร์ก็ไปถามว่าเฮ้ยไอตอนที่คุณนำ 2-1 นะทำไมคุณต้องโหลดเอาผู้เล่นไป แดนฝั่งตรงข้ามเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาร์เน่อ สล็อตเขาก็พยายามโต้ไปโต้มาเนี่ยกลายเป็นว่าถึงตอนนี้คาราเกอร์ก็ยังโจมตีอาร์เน่อ สล็อตอยู่ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมครับ คือนี่เราเป็นแชมป์เก่า เพิ่งคว้าความสำเร็จในฤดูกาลที่แล้วมา แต่พอมาฤดูกาลนี้กลายเป็นว่าอดีตนักเตะแล้วก็เป็น commentator ชื่อดัง ทะเลาะกับ คนเป็น head coach เนี่ยกลายเป็นว่ามันเหมือนว่า มันเริ่มระส่ำระสายในการทำทีมแล้วหรือเปล่า ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้โทษอาร์เน่อ สล็อตแต่ มันไม่ควรอ่ะทั้งที่เราเป็นแชมป์เก่าเราควรที่จะมีอะไรเป็นบวกๆแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า โอ้ต้องมา ทะเลาะกันเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้หมายถึงว่าไม่ได้ทะเลาะในทีมนะหมายถึงว่า คนที่อยู่ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมาทะเลาะกันเองอะไรประมาณเนี้ย ก็ มีเรื่องที่ต้องแก้ไขในช่วงเวลานี้10 กว่าวันนะครับก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 19 ตุลาคม มีการบ้านหนักรออีกเพียบเลยครับที่ให้อาร์เน่อ สล็อตแก้ไขแล้วก็ นักเตะเองก็ต้องปรับเหมือนกันนะไม่ใช่แค่อาร์เน่อ สล็อตต้องแก้ไข ตัวนักเตะใหม่นักเตะเก่าก็ต้องปรับจูนกันครับว่าเฮ้ยทำอย่างไรให้เรามาเล่นร่วมกันได้เหมือนเดิมอย่างที่ฟอร์จิฟานไดบอกว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ครับ ขอแค่ ให้ทุกคนเนี่ยมีสมาธิมีความมุ่งมั่นเหมือนเดิมเท่านั้นพอครับ โอเคนี่ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปใน วันนี้ก็หยุดกันยาวๆนะไม่ได้ดูฟุตบอลก็พยายามจะหาประเด็นอะไรที่มัน ใหม่ๆเนี่ยมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับก็ใครที่ ใครที่อยากรู้เรื่องอะไรนะหรืออยากรู้เรื่องของประวัติอะไรเรื่องของ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรไม่ได้น้อยเอาเกร็ดมากๆก็ได้เพราะผมก็มีข้อมูลอยู่ ในคลังเยอะเหมือนกันก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเพราะในช่วงนี้การพูดถึงลิเวอร์พูลอะไรเนี่ยมันมีแต่ เรื่องไม่ค่อยดีไงก็อยากจะเอาเรื่องราวเก่าๆอะไรมาพูดให้มาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับโอเควันนี้ผม hossalonso ไปแล้วครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วกันเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับ ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องเชียร์เหมือนเดิมแหละใช่ไหม You will never walk alone เราจะกอดคอเราจะเชียร์ไปด้วยกันครับ และถึงวันนั้นเราค่อยมาตัดสินว่ามันควรเป็นอย่างไรตอนจบฤดูกาลดีกว่า ไปแล้วครับขอบคุณที่การติดตามขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ